สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ insight บอลสเปน หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบและหลงใหลไปกับเสน่ห์ของฟุตบอลสเปน ทุกๆความเคลื่อนไหว ทุกๆเรื่องราวบนถนนลูกหนังแดนกระทิงแห่งนี้ คุณจะไม่พลาดอย่างแน่นอน ประเด็นที่น่าสนใจใน insight บอลสเปนครับ ไปดูหลังเกมบาร์เซโลนาที่ทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับราโยบาเยกาโนครับ สัมภาษณ์หลังเกมของซาบี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปฟังกันด้วยนะครับ พรีวิวเกมเรอัลมาดริดครับที่จะต้องบุกไปเยือนทีมน้องใหม่อย่างอัลเมเรียครับความพร้อมของมาดริดเป็นอย่างไร และความน่าจะเป็นของเกมจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวมาพรีวิวในคลิปนี้เช่นเดียวกัน ก่อนชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ insight บอลสเปนด้วยนะครับ เริ่มดูกันที่บาร์เซโลนาครับเมื่อวานนี้พวกเขาเปิด Spotify คัมป์นูครับเจอกับทางด้านของราโยบาเยกาโน อย่างที่ได้พรีวิวไปเมื่อวานครับซีซั่นที่แล้วเจอกับราโยไม่ใช่เรื่องง่ายครับพวกเขาแพ้ทั้งไปและกลับ 1-0 ทั้ง 2 เกมนะครับ เกมนี้บาร์เซโลนาก็จัดชุดใหญ่ลงสนามเลยนะครับ ประตูเป็นมาร์คอังเดร แทร์สเตเกนครับ แนวรับครับมีอิริกคาเซีย อังเดรสคริสเตนเซนครับจอร์ดี้อัลบา และก็โรนัลอาราโฮนะครับเป็น 4 แนวรับขณะที่ 3 แดนกลางใช้ชุดใหญ่ครับที่ซาบิเฮนเดสชอบใช้ตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นนั่นคือเซกี้บุสเกตครับเปรดี้และก็กาบี้ขณะที่ 3 ตัวรุกครับเป็น 3 ตัวรุกที่หลายๆคนรอคอยครับอุสมันเดมเบเร่ลาฟินยาและก็โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ บาร์เซโลนามีโอกาสจะจบสกอร์เยอะมากมายเหมือนกันนะครับรวมไปถึงอาจจะเจอจังหวะสวนกลับของราโยบ้างเหมือนกันแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ราโยนั้นเน้นรับแบบเต็มที่เลยนะครับ ขณะที่บาร์ซ่าเองเกมดูเหมือนจะติดๆขัดๆนะครับมีโอกาสยิงแต่ว่าไม่คมนะครับโอกาสยิงเยอะมากแต่จบสกอร์ไม่คมสักเท่าไหร่นะครับทำให้ในช่วง 45 นาทีแรกนั้นโอกาสยิงของบาร์ซ่า 8 ครั้งเข้ากรอบ 2 ครั้งนะครับครองบอลถึง 69% ครึ่งหลังครับเกือบจะโดนประตูของราโยเหมือนกันนะครับแล้วก็มีการแก้เกมหน่อยละครึ่งหลังเนี่ยทางด้านของเฟรงกี้เดยองกับอันซูฟาติแล้วก็เซกิโรเบโตถูกส่งลงมาตั้งแต่นาทีที่ 60 นะครับ เกมของบาร์ซ่าก็กระเตื้องขึ้นนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีประตูครับไม่ว่าจะเป็นโอกาสของโอบาเมยองที่ลงมาช่วงท้ายครับเลวานดอฟสกี้ที่ยิงหลุดกรอบออกไปอีกก็ยังไม่มีประตูครับแต่ว่าช่วงท้ายเองก็เป็นกลายเป็นว่าบาร์ซ่าต้องเหลือ10 คนเมื่อเซกิบุสเกตนะครับโดนใบเหลืองใบที่2ครับเป็นใบแดงถูกไล่ออกไปในช่วงท้ายนะครับ บาร์ซ่าจบเกมนี้ด้วยผลเสมอ 0-0 ครับโอกาสยิงถึง 21 ครั้งครับแต่ว่าเข้ากรอบแค่ 6 ครั้งขณะที่ราโยนั้นโอกาสยิง 4 ครั้งเข้ากรอบ 2 ครั้งนะครับ หลังเกมครับไปฟังสัมภาษณ์กันสักหน่อยนะครับซาบี้เฮร์นันเดสให้สัมภาษณ์หลังเกมนี้ซาบี้บอกว่า เกมที่ผ่านมาเนี่ย พวกเขาสามารถยิงได้ 3 ประตูใน 10 นาทีแต่ว่าเกมเนี้ย98 นาทียิงไม่ได้เลยนะครับก็ชมเกมรับของทางด้านของราโยบาเยกาโนที่ ทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็ทำให้เขานั้นอึดอัดมากๆในการเล่นนะครับแต่เขาเองก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบาร์ซ่าเองก็ต้องยอมรับสภาพแบบนี้อยู่แล้วต้องเจอเกมอึดอัดแบบนี้อยู่แล้วสิ่งที่ต้องทำคือต้องโชว์ให้แฟนๆได้เห็นว่าทีมของเรามีดีแล้วก็ทำได้ดีกว่านี้นะครับซาบีต้องการให้ลูกทีมเล่นได้ดีกว่านี้นะครับ พูดถึงฟรองคิสเย่บอกว่าก็ ไม่มีปัญหาครับเรื่องการบาดเจ็บทุกคนโอเคครับไม่มีปัญหาการบาดเจ็บ การต่อสู้ยังไม่จบครับซาบีบอกไว้ว่ายังคงต้องสู้กันต่อไปนะครับรวมไปถึงการสู้เรื่องของตำแหน่งแชมป์ในบั้นปลายด้วย ส่วนซาบี้พูดถึงเปรดี้ครับบอกว่าโอเคแหละเปรดี้นั้นอาจจะอยู่ในฟอร์มที่ไม่ปกติเท่าไหร่นะครับใช้คำว่า discomfort แต่ว่าก็ดีครับที่ ไม่มีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนแล้วก็หวังว่าเปรดี้นั้นจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวเขาเองไม่ได้ซีเรียสกับฟอร์มของเปรดี้อะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ซาบี้พูดถึงเฟรงกี้เดยองครับบอกว่าใน ตำแหน่งที่ผมวางไว้เนี่ยเขามองว่าเฟรงกี้เดยองไม่ใช่ตัวสำรองนะครับเขาคือนักเตะที่ดีของทีม แล้วก็ วันนี้ที่ลงไปสามารถทำได้ดีครับก็รู้ว่า นักเตะมีบทบาทสำคัญกับทีมแต่ก็ยังไม่วายพูดถึงว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้าหากว่า transfer market ว่าตลาดนักเตะยังไม่ปิดลง ถ้าหากว่าเขายังอยู่แน่นอนเขาคือผู้เล่นสำคัญของทีม นี่คือซาบี้พูดเองนะครับถ้าหากยังอยู่นะครับใช้คำนี้เลยครับนี่ก็แปลว่าแม่มัน จะรู้อะไรมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับซาบี้ ขณะที่เรื่องของเลวานดอฟสกี้ครับซาบี้เฮนเดสบอกว่าก็ happy กับฟอร์มการเล่นของเลวานดอฟสกี้นะครับทำได้ดีนะครับแล้วก็สามารถสร้างความกดดันให้กับทีมคู่ต่อสู้ได้ดีและเขาหวังว่า เลวานดอฟสกี้จะเริ่มต้นนับหนึ่งยิงประตูในลีกกับทีมได้แล้วมันจะไหลมาเรื่อยๆนะครับก็พูดคล้ายๆกับโค้ชของราโยบายากาโน่นะครับทางด้านของอันสตอดี้อิราล่าก็บอกว่าแน่นอนครับเขามีแผนในการหยุดเลวานดอฟสกี้วางแผนมาอย่างดีเลยครับ เกมนี้เขาทำให้เลวานดอฟสกี้เล่นยากแต่เขาเชื่อว่าเลวานดอฟสกี้เป็นผู้เล่นที่มีความสามารถสูงและจะยิงถล่มทลายในซีซั่นนี้นี่คือกุนซือของราโยพูดไว้นะครับ นอกจากนี้ครับเรื่องของการเสริมทัพนักเตะครับนักข่าวก็ถามซาบี้เหมือนกันนะครับซาบี้บอกว่าก็ยังคงตามหา นักเตะเพื่อให้ทีมนั้นแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับตลาดนักเตะยังไม่ปิดครับเขาบอกว่ายังไงยังต้องรออยู่เพราะตลาดนักเตะยังไม่ปิดสอดคล้องกับคำสัมภาษณ์ของจอร์ดี้ครับนะครับที่นักข่าวไปถามเรื่องของเบร์นาโดซินวา จอร์ดี้ครับบอกว่าไม่อยากจะพูดถึงนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในทีมนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามทีมนั้นต้องการที่จะเสริมทัพให้ทีมแข็งแกร่งมากขึ้นอยู่แล้ว นี่คือทั้งโยดี้ครับและซาบี้เฮร์นันเดสพูดคล้ายๆกันเรื่องของการเสริมทัพว่า มันอาจจะยังไม่จบ นี่เป็นหลังเกมของบาร์เซโลนานะครับที่จบด้วยผลเสมอและกุนซือก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมเอาไว้แบบนี้นะครับ คุณผู้ชมคิดอย่างไรบ้างครับกับเกมของบาร์ซ่าก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ว่าพอใจหรือเปล่ากับผลงานด้วยรูปแบบการเล่นอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ ไปดูความพร้อมของเรอัลมาดริดที่จะลงแข่งขันในค่ำคืนนี้ครับช่วงเวลาตี 3บ้านเรานะครับจะต้องไปเยือนอัลเมเรียนะครับ ความพร้อมของเรอัลมาดริดนั้นไม่มีนักเตะที่บาดเจ็บนะครับแต่ว่าคาร์โล อันเชลอตติเองก็ให้สัมภาษณ์ไว้หลังจากจบเกมได้แชมป์ซุปเปอร์คัพนะครับว่าเกมนี้น่าจะต้องเรียกว่า rotation นักเตะพอสมควรนะครับก็อาจจะได้เห็นนักเตะตัวหลักๆลงบ้างสอดแทรกกับผู้เล่นตัวอื่นๆนะครับแต่ทางสื่อทางต่างประเทศเองก็คาดว่า ไม่น่าจะเปลี่ยนทีมเยอะแยะมากมายนะครับตัวหลักอย่างเบนเซม่าเบนิซิอุสจูเนียร์ก็น่าจะอยู่นะครับอาจจะมีพักแดนกลางบ้างบางคนหรือว่าแนวรับอาจจะได้เห็นรูดิเกอร์ได้ออกสตาร์ทนะครับแต่เรอัลมาดริดเองก็พร้อมสำหรับเกมนี้อย่างมากเลยนะครับนี่เป็นช่วงเวลาตี 3นะครับเจอกับอัลเมเรียอัลเมเรียนั้นมีผู้ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บคือจวนโจ้นะครับที่บาดเจ็บแล้วก็อีวาสมาตอสที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับที่เหลือเองก็พร้อมจะลงสนามไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนแต่อย่างใดนะครับคู่นี้ติดตามกันได้นะครับทางแอปพลิเคชัน La Liga Plus แล้วก็ beIN Sports นะครับ 3 นาฬิกา นอกจากนี้ ลาลิกาสเปนยังมีเกมระหว่างกาดิสกับเรอัลโซซิดัดช่วง 4 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็เที่ยงคืนครึ่งนั้นเป็นบาเลนเซียเจอกับจิโรนา นี่เป็นสรุปข่าวบอลสเปนใน insight บอลสเปนประจำวันนี้นะครับ พูดคุยกันได้ผ่านทางคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบ และหลงใหลไปกับเสน่ห์ของฟุตบอลสเปน ทุกๆความเคลื่อนไหว ทุกๆเรื่องราวบนถนนลูกหนังแดนกระทิงแห่งนี้ คุณจะไม่พลาดอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ